มนุษย์เป็นสัตว์โลกที่ดูยาก สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณ ริมสระโบกขรณีชื่อคัดครา เมืองจำปา พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ คราวนั้นนายเปตสะบุตรของคนฝึกช้าง และปริพาชกชื่อกันทรกะเข้าไปเฝ้า เปตสะนั่งในที่สมควรแก่ตน ส่วนกันทรกะปริพาชกยืนเฝ้า ขณะที่ยืนเฝ้าอยู่ณที่อันสมควรแก่ตน ได้เหลียวดูภิกษุสงฆ์ผู้สงบเงียบอยู่ แล้วกราบทูลพระพุทธองค์ว่า น่าอัศจรรย์จริงๆที่พระสมณโคดมสามารถฝึกภิกษุสงฆ์ให้สงบได้ถึงขนาดนี้ เขาเข้าใจว่าแม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งในอดีตและอนาคตจะฝึกภิกษุสงฆ์ได้อย่างมากก็เพียงเท่านี้ไม่เกินไปกว่านี้ พระพุทธองค์ตรัสรับรองคำพูดของกันทรกะปริพาชกและตรัสเสริมว่า ภิกษุสงฆ์ของพระองค์ในชุมนุมนี้ที่เป็นพระอรหันต์ก็มีที่เป็นผู้ศึกษาปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอรหันต์ก็มี ท่านเหล่านั้นมีปกติอยู่อย่างสงบ มีปัญญา มีชีวิตอยู่ด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่มีอะไรบ้าง กล่าวคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. พิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดความโลภเพ่งเล็งอยากได้สิ่งของผู้อื่น คืออภิชฌา และความทุกข์ใจ คือโทมนัสในโลกได้ 2. พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ 3. พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ 4. พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ นายเปสสะบุตรของคนฝึกช้างได้ทูลเสริมว่าสติปัฏฐานสี่พระองค์ทรงแสดงไว้ดีแล้วเพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลายเพื่อก้าวล่วงความเศร้าโศกและความคร่ำครวญเพื่อดับทุกข์กายและความทุกข์ใจ แม้พวกเขาเองซึ่งเป็นคฤหัสถ์ก็ยังเจริญสติปัฏฐานสี่เป็นครั้งคราว สามารถกำจัดอภิชฌาและโทมนัสเสียได้เป็นครั้งคราวเช่นเดียวกัน แม้เพียงเท่านี้พระพุทธองค์ชื่อว่าทรงทราบประโยชน์และสิ่งอันไม่ใช่ประโยชน์ของสัตว์ทั้งหลายแล้วเป็นอย่างดี นายเปสสะทูลต่อไปว่า ในเมื่อมนุษย์รกชัฏส่วนมากเป็นกากเดนมนุษย์มนุษย์ส่วนใหญ่ชอบโอ้อวดเป็นไปอยู่อย่างนี้ มนุษย์จึงเป็นผู้สอนยากส่วนสัตว์เลี้ยงฝึกง่าย ข้าพระองค์สามารถให้ช้างที่ฝึกแล้วทำตามได้ เช่นให้เดินไปเดินมาในระหว่างกรุงจำปาก็ได้ให้ทำอาการต่างๆคือยกชูขาหน้าทั้งสองข้าง คูเข่าย่อตัวได้ทุกอย่าง ส่วนมนุษย์ เช่น ทาสก็ดี คนรับใช้ก็ดี คนงานของข้าพระองค์ทำอย่างหนึ่ง พูดอย่างหนึ่ง คิดไปอีกอย่างหนึ่ง มนุษย์จึงมีกาย วาจา ใจไม่ตรงกัน การที่พระพุทธองค์ทรงฝึกมนุษย์ได้นั้น จัดว่าเป็นสิ่งที่อัศจรรย์อย่างยิ่ง เพราะมนุษย์เป็นสัตว์โลกที่รกชัด มนุษย์จึงสอนยาก แต่สัตว์เลี้ยงฝึกง่าย พระพุทธองค์ทรงตรัสรับรองคำพูดของนายเปสสะว่าเป็นความจริง และทรงแสดงถึงบุคคลสี่จำพวก กล่าวคือ 1. ทำตนให้เดือดร้อน ขนขวายแต่เรื่องทำตนให้เดือดร้อน 2. ทำผู้อื่นให้เดือดร้อน ขนขวายแต่เรื่องทำผู้อื่นให้เดือดร้อน 3. ทำทั้งตนและผู้อื่นให้เดือดร้อน ขนขวายแต่เรื่องทำตนและผู้อื่นให้เดือดร้อน 4. ไม่ทำทั้งตนและผู้อื่นให้เดือดร้อน จึงเป็นผู้ไม่หิว ดับร้อน เย็นใจ มีตนอันประเสริฐ เสวยสุขอยู่ในปัจจุบัน ตรัสถามว่าในคนสี่จำพวกนี้ เปสสะพอใจคนพวกไหน นายเปสสะทูลว่าไม่พอใจคนสามจำพวกแรก พอใจคนพวกสุดท้าย โดยให้เหตุผลว่าโดยปกติมนุษย์ทุกคนย่อมรักสุข เกลียดทุกข์ ทำไมเล่าจึงต้องทำตนและผู้อื่นซึ่งรักสุขเกลียดทุกข์นั้นให้เดือดร้อน พอใจคนพวกที่สี่เพราะไม่ทำตนและผู้อื่นซึ่งรักสุขเกลียดทุกข์ให้เดือดร้อน จึงอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน นายเปสสะและกันทลากะปริพาชกกราบทูลเช่นนี้แล้วทูลลากลับไป เมื่อนายเปสสะและกันทลากะปริพาชกจากไปไม่นาน พระพุทธองค์ได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายในที่นั้นว่า นายเปสสะเป็นคนฉลาด มีปัญญามาก ถ้าเขาไม่รีบกลับเสียก่อน นั่งอยู่จวบกระทั่งทรงจำแนกบุคคลสี่จำพวกโดยพิสดาร คือโดยละเอียดแล้ว เปสสะก็จะได้ประโยชน์ใหญ่ แต่เอาเถอะ แม้เพียงเท่านี้ เปสสะก็ได้ประโยชน์ใหญ่แล้วเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลายทูลขอให้ทรงจำแนกบุคคลสี่จำพวกโดยละเอียด พระพุทธองค์จึงทรงอธิบายว่า พวกที่หนึ่งคือผู้ประกอบตนในอัตตกิลมัฏฐานุโยค ทำตนให้ลำบากเปล่า เช่น กินหญ้าเป็นอาหาร ยืนอย่างเดียวไม่ยอมนั่ง นอนบนหนามเป็นต้น คือตั้งกฎเกณฑ์ต่างๆสำหรับบีบคั้นตนเอง อันเป็นไปเพื่อความเดือดร้อนลำบากทั้งสิ้น พวกที่สองคือผู้มีชีวิตอยู่ในการเบียดเบียนผู้อื่น เช่น ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ เป็นต้น หรือผู้ทำงานที่เกี่ยวกับทารุณกรรมต่างๆ พวกที่สามคือพวกคนโง่เขลาที่มีอำนาจ ชอบบูชายัญด้วยชีวิตของสัตว์อื่น ตนเองก็เดือดร้อนด้วยรูปแบบของยันพิธี เช่น ต้องนอนบนพื้นดินที่ไม่มีเครื่องปูลาด เพื่อความศักดิ์สิทธิ์ของยันพิธี พวกสัตว์ก็เดือดร้อนเพราะถูกฆ่าบูชายัญ ส่วนพวกทาสก็ดี คนงานรับใช้ก็ดี ทำหน้าที่ไปด้วยความลำบากใจ ไม่ทำตามคำสั่งก็ถูกลงโทษ ถูกภัยคุกคาม จึงทำหน้าที่ไปด้วยน้ำตานองหน้าเป็นต้น พวกที่สี่คือผู้ตั้งอยู่ในพุทธคุณตั้งตนอยู่ในศีลธรรมดำเนินชีวิตตามหลักมัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลางประกอบด้วยศีลการสำรวมอินทรีย์เจริญสติละนิวรณ์เจริญสมาธิหรือฌานสี่และปัญญาหรือวิชาสาม จึงสามารถละกิเลสได้หมดสิ้น บุคคลประเภทนี้ชื่อว่าไม่ทำทั้งตนและผู้อื่นให้เดือดร้อนจึงเป็นผู้ไม่หิวดับร้อนเย็นใจ มีตนอันประเสริฐเสวยสุขอยู่ในปัจจุบัน เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสภาษิตนี้แล้ว ภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดีต่างชื่นชมในพุทธภาษิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นอย่างมาก จบกันทรกะสูตร